วันนี้นะเราก็จะมา unbox ขวด Bottlebottle อีกหนึ่งรุ่น เขามีทั้งหมด สาม ไซส์ รุ่นชื่อว่า Hydro X เรามาดูที่ไซส์เล็กก่อนดีไหมไซส์เล็กอันเนี้ยเป็นไซส์ สิบหก ออนซ์นะ นี่packaging ของเขาเขาจะมาพร้อมถุงแบบนี้เลย นี่อันนี้ชื่อสี Ocean Blue สีฟ้า ฟีเจอร์อันนี้ก็คือสามารถเป็นหลอดดูดได้ หรือเปิดเพื่อดื่มยกดื่ม เป็นฝาฝั่งนี้ มีหูหิ้ว มีหูหิ้วแบบนี้ ฐานจะเป็นซิลิโคนนะ กันลื่น วางได้แบบไม่ต้องกลัวลื่น เปิดฝาให้ดู อ่าเขาก็จะมีหลอดนี่นะเขามีมาให้เป็นเหมือนเป็น tradition ของเจ้านี้เลยนะ Bottlebottle เขาจะมีหลอดสำรองให้เขารู้ว่าเราชอบทำหายกันแน่ ๆ เลย <laughs> ข้างในมีอะไรอ่ามีแปรงล้างด้วย นี่แปรงเล็กๆสำหรับเนี่ย เวลาเราล้างใช่ไหมเราก็แหย่เข้าไปอย่างนี้ เนี่ยแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็มาฝั่งนี้ด้วยอย่างเงี้ย ทุกคนทำอย่างนี้นะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นสแตนเลส food grade สิบแปดทับแปดปลอด บี พี เอ ก็คือสารพิษจากพลาสติกนะ ใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลย ทีนี้เรามาดูอีก สองไซส์ดีกว่า อย่างอันนี้คือ สิบหก ออนซ์นะ อันนี้ ยี่สิบสี่ ออนซ์มาพร้อมถุงอ่าอันนี้คือขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์อ่าเขาก็มาพร้อมแปรงล้างหลอดนะ มันก็จะยาวขึ้นนะสำหรับหลอดขวด ยี่สิบสี่ ออนซ์เนี่ยยาวขนาดนี้นี่ มาไม่สุดก็ <laughs> แยอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ถัดมาอันนี้คือ สามสิบสอง ออนซ์สีเขาสวยเนอะเอามาดูขนาดแปรงอ่าก็มีหลอด มีหลอดมาเหมือนกันนี้ แล้วก็อันนี้แปรงล้างหลอด เทียบขนาดให้ดูนะ ระหว่าง สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบหก